สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาทำลวดลายแบบนี้กันค่ะ ซึ่งการทำลวดลายแบบนี้นะคะ เราจะทำในหน้าของที่เป็นเจ้าตัว knit นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น purl นะคะนะ แบบนี้นะคะ ความสูงของลายนะคะ อันนี้เราทำสูงห้าแถวนะคะทุกคน แล้วทีนี้เวลาเราถักนะคะ อาจจะสูงกว่านี้อีกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะทำเท่าไหร่นะคะมาดูกันค่ะ ในช่วงการที่จะเริ่มแถวใหม่นะคะ ตรงนี้เราก็จะถักลาย purl นะ เขาจะต้องกลับออกมาเป็นลาย purl อันนี้ก็จะถัก purl ไปตลอดทั้งแถวนะคะ เมื่อเราถัก purl เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นด้านของการถัก knit นะคะนะแบบนี้นะคะลายที่ได้สังเกตนะ ตัวทางขวามือเนี่ยจะเป็นลายที่ดึงความสูงของลายตึงนิดนึง แต่ถ้าหย่อนมากก็จะเป็นลายที่เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะอ่ะโอเคเรามาถักเจ้าตัว ทางด้าน knit กันนะคะ ทางด้าน knit เนี่ยเราก็จะถักตลอดแถวเหมือนกันค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวก็กลับมานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถักมาจนได้หน้าที่เป็น knit อย่างเดียวล้วนๆแล้วนะคะ นับดูนะ ตรงติดไม้นะคะ อันนี้คือช่องที่หนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่ ช่องห้า คือตัวที่อยู่บนสุดนะ ถ้าเรานับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถักให้ให้เป็นสับหว่างกันนะทุกคนนะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูการทำลายกันเลยค่ะ เราจะถักด้านนิดก็คือถักนิดตลอดนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ ถักในช่วงไหนนะ นี่นะคะ โอเคอ่ะโอเค สมมุติว่าพอแล้วเนาะนี่นะคะ เวลาเราจะทำลวดลายนะคะ จะเอาตัวที่อยู่ตรงช่องระหว่างเจ้าตัว ห่วงทางไม้ซ้ายและไม้ขวานะคะ แล้วความสูงเท่าไหร่ก็นับดูนะ ตามที่ต้องการ อย่างเช่นตอนนี้จะเป็นตัวอย่างก็คือห้าช่องนะคะ ก็นับช่องตัวนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เราจะเริ่มช่องนี้นะคะ ช่องที่ห้านะคะ เราจะใช้ไม้ขวาแทงลงไปในช่องที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ เกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ให้ยาวๆไว้นะคะนะจะได้เส้นที่ ลวดลายที่นูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะได้นูนขึ้นมาแบบนี้ ถ้าพอดีเกินไปเขาจะตึงนะทุกคน อ่าโอเค แล้วก็ช่องถัดไปค่ะ ช่องที่สี่นะคะ แทงลงไป เราจะทำทั้งหมดห้าช่องเลยนะคะ โดย ระดับนะ เรียงระดับกันขึ้นไปนะคะ ทำห่วงให้เป็นระดับนะ สูงขึ้นไป ตาม ตามแถวเลยค่ะ นะอันนี้นะคะ ความสูงก็จะไล่กันขึ้นไป ตัวนี้สามแล้ว แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า นะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาถักเจ้าตัว นิดในห่วงไม้ซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ถักธรรมดานะ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำเจ้าตัว เส้นตรงนี้นะคะ เส้นที่เราถักขึ้นมาจากช่องนะ ทั้งห้าเส้นเลยนะคะ เอา ลอดไม้เลือกเส้นเดียวนะคะทุกคน อันที่ห้านะคะ ก็เลือกเส้นเดียวนะ ลอดไม้ขวา ออกไปแบบนี้นะคะ นะ ไล่ระดับลงไปนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ ที่อยู่ด้านหน้าเรานี้นะคะ ลอดออกไปไล่ระดับกันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะนะออกไปกันคนละครึ่งนะคะ นี่นะคะห้าเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ต่อไปเราก็ถักนิดธรรมดาค่ะ นะจะถักไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อ่าแล้วก็ จะทำลายอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันสั้น ถ้าสั้นแบบนี้อาจจะทำแค่สาม สามแถวก็ได้นะทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในการสร้างลวดลายแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ